อ่ะครับ ดูมาได้ น้ำตกเอราวัณแล้วมาแค่ชั้นสองนะครับเดินขึ้นมา ตอนนี้คนเยอะนะครับ เพราะมันไม่สูงมากนะ ชั้นบนยังไม่ขึ้นไม่ไหวครับแค่นี้ก่อน น้ำไม่เยอะน้ำยังไม่แรงนะ ช่วงต้นฝนนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ พอมีน้ำบ้างครับแต่ไม่เยอะ นะครับ น้ำตกเอราวัณนะครับ ท่านใดว่างก็มาครับเดินได้ก็เดินขึ้นมานะครับ ก็ยังพอมีแรงก็เดินมาต่อเดี๋ยวยังไม่ไหวเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ขึ้นมาเหมือนกัน ผมว่าคิดโอไว้ พอมีแรงเดินก็เดินมาก่อนนะครับ ถ้ามาแค่ชั้นนี้ก็ยังดีถือว่ายังเดินได้นะครับมาลองกำลังขา นะครับอ่ะถึงแค่ นะครับเนี่ยเนี่ย ครับ ครับครับสวัสดีครับ